หลังจากที่ได้ทำกิจกรรมกันเสร็จสิ้นแล้ว ทางคณะทัวร์ของเราก็ได้ล่องเรือมาอีกจุดหนึ่ง ที่นี่เรียกว่าชมดาวลานยอ เป็นอีกจุดที่น่าสนใจ เพราะที่นี่ สามารถที่จะตั้งเป็นแคมปิ้งได้และก็มีอาหารพื้นบ้านหลากหลายเมนู สำหรับบริการนักท่องเที่ยว และก็ยังมีของฝากชุมชน ที่นี่ถือว่าเป็นจุดสำคัญสำหรับการท่องเที่ยวชุมชน พร้อมกันนั้นทางคณะทัวร์ก็ได้รับฟังบรรยาย การท่องเที่ยวชุมชนแบบรับผิดชอบจากน้องคิม ผู้ที่มาบุกเบิกสถานที่แห่งนี้จนโด่งดังจนถึงทุกวันนี้
ที่นี่ก็เรียกว่าแสงสุดท้าย ที่ลานยอนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ลานยอ บรรยากาศดีมากมีเรือ สำหรับพายได้ด้วย ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้าก่อน ถอดรองเท้าก่อนนะครับ ถอดรองเท้าก่อน แล้วตอนนี้ คณะ ของเรานักท่องเที่ยวก็ได้มาถึงที่ลานยอนะครับ ตอนนี้ที่นี่ก็เรียกว่าลานยอ บรรยากาศดีมากเลย
นะครับก็ทำในเรื่องของกิจกรรมท่องเที่ยวนะครับมาตั้งแต่ปี 2555 56 นะครับก็ตอนนั้นก็จบการศึกษาจากม.วลัยลักษณ์นครศรีธรรมราชนะครับลูกหลานต้องทุกท่านก็น่าจะมีอยู่บ้างนะครับแต่ก็ย้ายก็ไปเรียนอยู่วลัยลักษณ์ครับ นะครับน้องจบสาขาการจัดการทรัพยากรท่องเที่ยวและการบริการครับก็ณตอนนั้นเนี่ยที่กลับมาเนี่ยมามองว่า กับ ก็อยากกลับมาพร้อมความหวังเพราะว่าประกวดเส้นทาง ท่องเที่ยวได้ที่หนึ่งของประเทศนะตอนนั้นนะครับก็กลับมาว่าเอ๊ะเราจะมาทำมันตื้อได้บ้างในท่องเที่ยวพื้นที่ของเรานะครับ ก็ไล่ๆพื้นที่การทำท่องเที่ยวแต่ส่วนใหญ่ท่องเที่ยวที่เราทำเนี่ยเราทำท่องเที่ยวแบบวิธีตาม คนอื่นหรือสิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านี้แหละนะครับยกตัวอย่างในพื้นที่ตำบลเกาะมั่งเนี่ยน้องมาเนี่ยมาพร้อมกับว่ามันมีแพ น่าทุกคนได้เคยได้ยินนะครับเป็นแพเทค แปลงเมืองแกงเมืองกาญนะครับมีเสียงนะครับแล้วก็มีกิจกรรมการท่องเที่ยวแบบเชิงประวัติศาสตร์เพราะว่าครั้งหนึ่งในอดีตเนี่ยรัชกาลที่5ทรงเสด็จประพาสนะครับหมู่เกาะสี่เกาะห้านะครับบริเวณเกาะช้างนะครับเราก็มองว่าเรากลับมาเนี่ยเราน่าจะมีสไตล์ของตัวเอง เพราะว่าถ้าไปเริ่มมันมีคนอยู่ ก็บอกว่ามันมีอาชีพอยู่สองแบบในโลกเดียวนี้ครับก็คือหนึ่งคนที่ทำนวัตกรรม คือทำในสิ่งที่ว่าเพื่อนไม่เคยทำมาก่อน ประสบความคนที่ประสบความสำเร็จมีน้อย คนจำนวนน้อยที่ประสบความสำเร็จนะครับอย่างที่สองก็คือ คนที่ทำเหมือนเพื่อน ก็คือทำในสิ่งที่ว่าเพื่อนทำอยู่แล้วแต่ใช้ต้นทุนที่เพื่อนทำแล้วเอ๊ะมันปลือได้มั่งเรา เอาจุดดอยจุดแข็งของเขานะครับมาปรับมาเป็นงานของเรานะครับเพราะฉะนั้นคนที่สองเนี่ยจะประสบความสำเร็จ จำนวนคนมากว่าเพราะว่าได้แบบของคนที่ทำครั้งแรกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็มองว่าถ้านั้นเนี่ย เราเนี่ยมาทำท่องเที่ยวในพื้นที่ของเรามันยังไม่มีสไตล์มากมายก็เลยว่าทำสไตล์ตัวเองเป็นการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะครับการท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบทำเพื่อ ง่ายๆเลยท่องเที่ยวรับผิดชอบก็คือมันมีอยู่แบบเลยก็วายมันเป็นแบบนั้นแต่เราที่ก็ เราไปเที่ยวเราเล่ทำที่ต่างๆเราก็ไม่เก็บ อะไรมาจากกอเลยหญ้าเราก็ไม่ทุ่ม หญ้าที่เห็นเพื่อนทุ่มเนี่ยเพื่อนทุ่มไว้เราเก็บเข้ามานี่เท่ากับว่าเราได้บวกแล้วครับ เราไม่ติดลบเพราะว่าเราหญ้าก็เพื่อนมากันเราเป็นบวกนะครับเป็นการรับผิดชอบต่อเส้นทางท่องเที่ยวนะครับ อะไรเลยอ่ะที่เป็นการรับผิดชอบเหมือนเลยเดี๋ยวดีว่า อีเลยเดี๋ยวหยุดสักพักแล้วเดี๋ยวมันมีกิจกรรมเจอกินลอยปล่อยลานครับ กลายเป็นการท่องเที่ยวที่ให้ท่องเที่ยวมีส่วนรวมรับผิดชอบต่อทรัพยากรที่ตัวเองจ่าย เวลา น้องมีความรู้สึกว่า เวลาเราไปเที่ยวสถานที่ต่างๆสมมติว่า เขาขายโปรแกรมเรา 1,000 บาท เราก็จ่าย 1,000 บาทแล้วเราก็ไปจ่ายทรัพยากรของเขากับจ่าย แต่พออันเสร็จเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของบ้านนั้นจะต้องเอาเงิน 1,000 บาทนั้นกับมาดูแลทรัพยากรเรา คืออย่างน้อยๆก็มาตั้งเป็นกองทุนเอามาดูแลคนมาแล่โน่นแล่นี่ต่างๆซึ่งเราแล้วเนี่ยได้ดูแลทรัพยากรของเรากันเนี่ยน่าจะ work กว่านะครับมันไม่ต้องดูแลไล่หุ้นไล่ที่ครับแต่ทำเป็นกิจกรรมไล่อย่างเลยมีทั้งปลูกป่าบอกและปลูกป่าชุมชนตอนนี้ปลูกไปทั้งหมด28 รายครับ เริ่มต้นก็คือปลูกระยะ4x4 เราลุ่มปลูกระยะ4x4 เพราะว่าต้นไม้เริ่มใหญ่มันเริ่มเติบโตกับปลูกระยะ2นะครับ2x2 เนี่ยถึงหลังจากนี้เดี๋ยวไปทางป่าเนี่ยจะปลูกระยะ1 เมตรเอาแต่ละครั้งในการปลูกเนี่ยจะปลูกพืชเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับไปตามความต้องการของเซ้งนะครับพืชขนาดใหญ่อะไรเราปลูกพืชใหญ่แล้วตอนนี้แต่ละต้นก็สูงไม่ต่ำว่า8 ถึง 10 เมตรแล้ว นะครับถือว่าสูงพอสมควรได้นะครับแล้วก็บริเวณหัวแหลมนี้เดี๋ยวต่อไปเนี่ยบริเวณหัวแหลมเนี่ยเดี๋ยวจะปลูกพืชป่าชุมชนจะทำเป็นที่นาชุมชน เวลานักท่องเที่ยวมาเที่ยวเนี่ยเรามองว่า ถ้าเขาได้ฝากอะไรให้กับชุมชนเราเนี่ยครับคือหนึ่ง เมื่อทุกคนมาเนี่ยตรงเนี้ย ต้องดิ้นต้องจ่ายเป็นค่าหัวใช่ไหมครับต้องจ่ายเป็นค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นถ้าเขามาแล้วมาแต่ละครั้งเนี่ยให้เขาทำสิ่งดีๆฝากเอาไว้ให้กับพื้นที่ของเราเนี่ย เราก็ไม่ต้องเหนื่อยเช่นว่ามานักท่องเที่ยวมากครั้งหนึ่ง ให้เขาปลูกต้นไม้คนละต้น คิดว่าก็เยอะนะต้นไม้คนละต้นไม่อยากเลยหรือจะปลูกทองอุไร หรือต้นไม้ข้างทาง เราอาจจะมีเซ็ตพุ่มกับไปขับรถแล่ก็จะมีในพื้นที่ของต่อน้ำประปานะ มีเสาอะไรบอกชัดเจนนะครับเราอาจจะทำแนวสักแนวหนึ่งว่า ตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยวในตำบลเกาะใหญ่ปลูกต้นไม้คนละต้นปลูกให้รอบเกาะใหญ่เลย วันนี้สมมติว่าวันนี้มา50 คนปลูกเลย1 เมตรต้น1 เมตรต้น1 เมตรต้นหรือ2 เมตรต้นปลูกไปเลย แต่กับว่า ทุกคณะมาปลูกต้นไม้รอบเกาะใหญ่หมดเลย แล้วทุกคนก็อยากมาปลูกเพราะว่าถ้ากลับมาเนี่ยก็เห็นต้นไม้ของตัวเองที่ปลูกต้นไม้เป็นตัวชี้วัดที่ง่ายที่สุด สิ่งที่ยากที่สุดก็คือปล่อยกุ้งกล้ามกรามใครรู้มั่งว่ากุ้งกล้ามกรามพอปล่อยในที่รอกี่ตัว ต้นไม้เนี่ยมันนับได้ว่าปลูกไปกี่ต้นรอดกี่ต้นครับไอ้ที่ตัวชี้วัดง่ายเวลาเราที่มองว่าเวลาเราทำงานนะครับ ถ้าเราต้องการให้เห็นผลเร็วแล้วก็ความร่วมมือได้เยอะเนี่ยจำเป็นจะต้องให้เห็นผลเลย เพราะฉะนั้นอาจจะต้องทำในสิ่งที่ง่ายก่อน เมื่อตอนนี้ที่น้องทำรูปแบบการท่องเที่ยวเป็นแบบท่องเที่ยวแบบเมนูท่องเที่ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้มาเลย บ้านมี10 กิจกรรมแต่บังเอิญว่าใน10 กิจกรรมนั้นเขาต้องการแค่เพียง5 กิจกรรมแต่เขาก็ต้องจ่ายรวมนะครับอย่างน้อย1 สัปดาห์เพราะอะไรเราจะได้เตรียมการ ซึ่งพอรูปแบบการท่องเที่ยวแบบนี้ครับมันจะสะดวกกับคนที่จัดการ ตอนนี้เนี่ยเวลาเราทำท่องเที่ยวใช่ไหมเราก็ต้องเอาองค์คาพยพทั้งหมดมาเลย มาตอนรับท่องเที่ยวมันมีปัญหาเพราะว่าแต่ละคนก็วางไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าเขาบอกว่าบังเอิญว่าเขาอยากจะปั่นจักรยานโอเคก็เตรียมแก่คนที่เตรียมจักรยานกับคนที่เป็นไกด์สองคนคนอื่นก็อยู่บ้าน เขาบอกว่าอีทำน้ำพริกกับคนเดียวเตรียมอุปกรณ์ทำน้ำพริกกามาเตรียมให้น้ำเที่ยวคนอื่นไม่ต้องเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นคนเลือกกิจกรรมนั่นเองไม่ต้องโอไปยกทั้งหมดองค์คาพยพทั้งหมด
เนี่ยเราทำแบบนี้เลย
เพื่ออะไรครับเพื่อถึงนะครับก็คือจุดรวมกับจุดต่าง
นะ
จุดรวมเนี่ยมันจะทำให้งานของเราที่จะทำเนี่ยสำเร็จได้เร็วขึ้น เพราะว่าถ้าเรามาทำอะไรคนก็สำเร็จเร็วขึ้นนานๆนะครับแต่จุดต่างเนี่ย มันจะทำให้อย่างยืนเอ๊ะจุดต่างมันทำให้อย่างยืนหรือเราเพราะมันต่างใช่ไหมถึงอย่างยืนการที่ว่ามันต่างนี่ครับถ้ามันอย่างยืนมันเลยถ้าผมว่าในงานในงานเนี้ย แล้วคนขายนมจากหมดทุกคนทั้ง10 คนคิดว่านมจากนี่ขายดีไหม ขายได้ไม่มากครับเพราะว่ามันเหมือนกันหมด ไอ้นี่จุดต่างครับ จุดต่างตรงนี้กับตัวจากอีกคนหนึ่งลาวมาขายลาวครับ กับแบงกันลาวตรงนี้มันเป็นปัญหาเพราะว่าถ้าเราไม่มีจุดต่างเลยกับงานที่เราทำเนี่ยก็จะไม่ประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นต้องมีจุดต่างเนี่ยจะทำให้อย่างยืนพอรู้ไหมว่าผมเนี่ยมองว่าจุดต่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีมันลดอะไรได้ยากครับ ถามว่า ขายน้ำชา3 ล้าน มันมีกันมาอีจ้ากัน อีจ้ามีกันอยู่แล้ว มีกันไหมก็ใส่ลายเบือนไม่ร้อยนี่ว่าเลง ไอ้นี่ไม่ร้อยนี่ไม่สะอาดคิดว่าต้องมีไหมครับพอมันมีแบบนี้ปัญหามันเกิดครับเพราะฉะนั้นเราตัด ปัญหาก่อนตั้งแต่แรกเริ่มก็คืออย่าให้ทำให้เหมือนกัน กลุ่มเนี่ยไอ้กลุ่มเล็กที่สุดแต่มีภาคีให้เยอะที่สุด พอยิงกลุ่มใหญ่ครับเคลื่อนได้ยาก ครับเคลื่อนได้ยาก ทำงานแล้วเห็นผลน้อยนะครับแต่ถ้ากลุ่มเล็ก ภาคีไอ้มาก็คือภาคีก็คือทางตำบลก็ใหญ่ นะครับกลุ่มก็คือมีกลุ่มเมื่อรองผมเนี่ยตอนนี้มีอยู่12กลุ่ม12ฐานกิจกรรมเยอะเพราะฉะนั้นมันขับเคลื่อนมันไปได้เร็ว พอมันไปได้เร็วนะครับมันเห็นผลคนเห็นมันต้องใจเห็นเป็นเบียร์กับอาจารย์ พอเห็นเป็นเบียร์เนี่ยทุกคนก็อยากทำแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราทำไปแล้วเนี่ยมันไม่เห็นเป็นเบียร์ งานอาสาอะไรๆต่างๆเนี่ยมันทำให้ คนที่มารวมกับเราเนี่ยไม่อยากมารวมไปเลยเหรอ ไม่ไปเลยอ่ะออกไปเรื่อยเหรอ นี่ทางนี้ก็ว่าออกพักไม่เย็นนะครับ
หอมมากเลย
นะต่อไปนี่คือ
ไปฝากภรรยาก็ได้
เราจะไม่เล่นเรื่อง
แล้วก็หลังจากนั้นนะครับคณะก็ได้เดินทางกลับมายังฝั่งท่าเรือ วัดแหลมบ่อทอนะครับ ทุกคนก็ได้สนุกสนานแล้วก็ได้เก็บขยะเก็บสัมภาระ ต่างก็ช่วยกันหิ้วกันมานะครับ การท่องเที่ยวครั้งนี้ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบรับผิดชอบนะครับขยะเราก็นำขึ้นมาที่ฝั่งนะครับ ทุกคนก็ต่างก็มีความสนุกสนานแล้วก็ เดินทางกันอย่างปลอดภัยนะครับนี่คือการท่องเที่ยวในชุมชนตำบลกอใหญ่นะครับใครสนใจสามารถที่จะ ไปท่องเที่ยวได้นะครับนี่คือความพร้อมของชุมชนกับการท่องเที่ยวของตำบลกอใหญ่อำเภอกระแสสิน